ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดู หน่วยล่างนะเพื่อนนะดูหน่วยล่างแล้วก็ดู ดับหน่วยล่างยาวๆของเราอีกทีนึง เพื่อนจะได้ไปตัดสินใจอีกทีนึงว่า ไปหลงซื้อ ลอตเตอรี่ตัวไหนที่ว่าเราจะซื้อไม่ซื้อสำหรับ ดับหน่วยล่างยาวๆของเราเพื่อน ไปซื้อ ตัวดับก็นี่อีกทีนึงแต่ดับสูตรนี้เข้ายาวมานั่นเพื่อนนะเข้ายาวมา4 ปี4 ปีกว่าแล้ว ก็ถือว่า ตำแหน่งดี ผมเพิ่งจะเห็นสูตร <coughs> เดินยาวลำดับ4 ปีนี่นะเพื่อน ก่อนเข้าดูแนวทางแล้วเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือน ครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ <coughs> ฝากช่องนั้นเพื่อนนะฝากช่องนี่ชื่อช่องเราแล้วก็คำเตือน ช่องแล้วก็คำเตือนก่อนจะนำไปใช้ ว่ามันจะเป็นไปได้ไหมแต่ สำหรับดับหน่วยล่างยาวๆของเราผมก็ว่า จะยังไงผมก็ว่ามั่นใจว่าถ้าไม่มาก็ คงจะแน่นอน ว่าจะไม่มา <coughs> อันนี้ดู หน่วยล่างก่อนนั้นเพื่อนนะดูหน่วยล่างสูตรเละๆของเราเนี่ย เขียนนี่หลายรอบมันก็เละเพื่อน ตั้งแต่เละๆมานี่ เข้าดีเพื่อนนี่สูตรนี้ หน่วยล่างสูตรเดินยาวๆของเรานั้นเพื่อนนะ แล้วก็มาผิดอยู่งวดเดียวมาผิดอยู่หนึ่งงวดตั้งแต่ ที่ว่าผมมาถ่ายให้เพื่อนดูนี่ <coughs> มาผิดงวดเดียวผิดงวด ออก66เพื่อนๆไม่มีเมื่อ 2-3 งวดที่ผ่านมานั่นแหละไปเพื่อน ดับหน่วยล่างยาวๆ หน่วยล่างเสร็จแล้วก็ ไปดูดับหน่วยล่างอีกทีนึง ไปดูงวดที่เขาเดินผิดเพื่อนๆนี่ เขาไม่มาช่องเราคือว่าไม่มานั้นเพื่อนนะ ไม่ใช่ว่า ไปโกหกกันบอกว่าสูตรเดินเท่านั้นงวดเท่านี้งวด คือไม่มาคือไม่มา ไม่มาผมบอกว่าไม่มาถ้ามาผมบอกว่ามา นี่งวดนี้เขาไม่มาเพื่อนนี่ ผมไม่เหมือนช่องอื่นเขาช่องอื่นเขาไปบอกว่าสูตรตัวเองเดินมา หลายงวดหลายงวดมันก็เดินผิด ของผมเดินผิดคือผิดถ้าผิดแล้วบอกว่าผมมาเติม เลข6เนี่ยมันไม่มีปกติมันต้องบวก2บวก2บวก2มันไม่มี ตำแหน่งนี้ผมมาบวกเพิ่มขึ้นมาเป็นสีแดงนี่คือมันไม่มีเลข6 <coughs> เสร็จแล้วมางวดถัดมาก็ มาออก44 44ก็มาออกตำแหน่งใหม่ออกตำแหน่งเก่าตำแหน่งใหม่ยังไม่ออก มางวดถัดมา งวดที่ผ่านมาออกจากออก44แล้วก็มา2ตัว แล้วก็ว่าสูตรนี้จะมา2ตัวนั้นเพื่อนนะมา2ตัวบ่อยที่สุด ตั้งแต่ เป็นสูตรที่ผมมาถ่ายให้เพื่อนมาดูนี่ขาดไม่กี่งวดที่ไม่มา2ตัว ขาดไม่กี่งวดที่ไม่มา2ตัว งวดนี้ผมก็ว่ามีความหวัง ที่จะไม่มา2ตัวเพื่อนมีความหวังที่จะมา2ตัว <coughs> ไม่ใช่ไม่มา2ตัวผมว่าน่าจะมี ผมว่าอยู่ในนี้มา2ตัวล่างนะเพื่อนนะมา2ตัวล่าง โอ้ มันไม่สองตัวล่างแล้วเพื่อนมา5ตำแหน่งนั้นเพื่อนนั่น <coughs> ผมว่าเลขอยู่นี่มา5ตำแหน่งนั้นเพื่อนนะ5ตำแหน่งที่เราจะลงทุนเลยนี่มันดูลักษณะแล้วนี่ ไม่ครบไม่ครบขาดหลัก ขาดอีกหลักหนึ่งมา4ตำแหน่ง มา4ตำแหน่งเลข บนล่างนั้นเพื่อนนะอยู่นี่ผมว่ามา4ตำแหน่งอยู่นี่ มา4ตำแหน่ง บนล่างล่างครบแล้วก็2ตัวบนอาจจะเป็นได้คู่โต๊ด ได้คู่โต๊ดไปเพื่อน2ตัวบน สูตรเขาเคยมา สูตรนี้เคยมาเลขบนเคยมานี่อยู่ นี่อย่างงวดนี้เพื่อนนี่มาครบบน งวดนี้มา2ตัวงวดนี้มา8 8 6 2นี่8 1 8 1 2ครบ4 7 4 7 8มา2ตัวบน เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนอีกทีนึงเพื่อน7 8 7 8 2มา4 4 5 3ไม่2ตัว5 6 5 6 0 5ได้2ตัวเลขล่างได้หน่วยล่างครบ เลขบนสำหรับ มันผมเคยดูว่าเลขสูตรนี้เคยไปเลขบน ถึง2ตัวถึง3ตัวนั้นเพื่อนนะสูตรนี้ผมเคยดูตั้งแต่ก่อนหน้านี้ หลายงวดแล้วล่ะผมเคยดูมาเรื่อยๆอยู่ <coughs> สำหรับงวดนี้นั่นเพื่อนนะ สำหรับงวดนี้ ได้8ได้9 9นี่คือตัวที่เพิ่มขึ้นมาคือตำแหน่งนี้เขาไม่มีเลข6ผมเสียดายสูตรผมก็เลยเขียนเพิ่มขึ้นไปอีกเพิ่มอีกตัวตำแหน่งหนึ่งเพื่อน ปกติจะบวก2ปกติจะบวก2แล้วก็มาตามแต้มนี้เลย งวดหน้านี้เขาจะมาไหมหรือจะเป็นยังไง ตั้งแต่ช่วงนี้มาประมาณ กี่งวดนี้ตำแหน่งที่3นี่ยังไม่เคยมานั่นเพื่อนนะ ตำแหน่งที่3ยังไม่เคยมานี่นานแล้วนี่ นานแล้วนี่ ตั้งแต่ออก8 873เลขล่าง73นั่นเพื่อนยังไม่เคยมาเลย งวดนั้นมาล่าง มาหน่วยล่างงวดเดียวนอกนั้นยังไม่เคยมาเพื่อนถอยกลับไปดู ตำแหน่งที่3นั่นเพื่อนนะตำแหน่งที่3นี่ละ นี่ตำแหน่งที่3ตำแหน่งที่3เดิมนั้นเพื่อนนะมาหน่วยล่างครั้งเดียว อย่างนั้นก็ไม่เคยมาข้างบน มางวดนี้ไม่ใช่ไป ตัวนั้นไป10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 ตำแหน่งนี้ตั้งแต่เป็นสูตรมา มาครั้งเดียวเพื่อนเนี่ยตำแหน่งที่3มาครั้งเดียวงวดที่ออก873เลขล่าง73นั่นเพื่อนนะมาครั้งเดียวแค่นั้นตั้งแต่เป็นสูตรมา นี่873ข้างล่าง73มาครั้งเดียวตั้งแต่เป็นสูตรมาแต่เราก็ไม่เคยนี่สูตรก็เขียนมาตลอดเลย ไม่เคยมา ไม่เคยมานั้นเพื่อนนะ ไปดู งวดสุดท้าย ดูตำแหน่งไหน ตำแหน่งที่3อันนี้ตำแหน่งใหม่นะเพื่อนนะตำแหน่งใหม่ตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2ตำแหน่งที่3เลข7เลขนี้ขึ้นมา เป็นตำแหน่งที่3เก่า ไม่เคยมานั้นเพื่อนนะไม่เคยมาตั้งแต่เป็นสูตรมาครั้งเดียว ถือว่าเป็นเลขดับได้นะเพื่อนนะถือว่าเป็นเลขดับได้แล้วมาครั้งเดียว ตำแหน่งนี้ถือว่าเป็น ดับหน่วยล่างได้ยาวๆเลยผิดครั้งเดียวเอง งวดนี้เป็นเลข หนึ่ง งวดนี้เลขหนึ่งถือว่าดับหน่วยล่างยาวๆได้เลยเพื่อนผิดงวดเดียวเอง ผิดงวดเดียวมีงวดนั่นแหละงวดที่ออก773 873เลขล่าง73นั่นแหละเพื่อนงวดเดียว <coughs> อ่ะเพื่อนเห็นแล้วนี่เนาะ เห็นแล้วนี่ผมกากบาทไว้อะไร อ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูเพื่อน8 นาทีแล้ว เดี๋ยว ไหนล่ะ สูตรไหนสูตรไหน นี่คือดับหน่วยล่างนั้นเพื่อนนะดับหน่วยล่างนะ ที่ผมกากบาทไว้เมื่อกี้นี้ ดับหน่วยล่างมันเกิดช่วงนี้ ช่วงนี้ช่วงนี้ ตำแหน่งสูตรของมัน9ไม่มา ไม่ใช่9ไม่มาเกตนี่ เลขเกตเลข1ไม่มาหน่วยล่างไม่มาหน่วยล่าง ไม่มาหน่วยล่าง สูตรนี้ผมเขียนขึ้นมาตั้งแต่ งวดวันที่อะไรเดือนกันยาวันปี64นั้นเพื่อนเนี่ย ผมเขียนขึ้นมาแต่ปีสูตรมันมาได้2ปีสูตรมาได้2ปีตรงนี้2ปี แล้วก็นับจำนวนปีไปแต่ผม มาเขียนใส่หน้านี้แค่ จะถึงปีที่2แล้วไป นี่ เดินยาวมาไม่มาหน่วยล่างนั้นเพื่อนนะนี่ผลออก8 3 8เนี่ยไม่มา6 2ไม่มา มา10ได้แต่ไม่มานี่มา10ได้ มา10ได้3ปี3ปีหมดแล้วหมดหน้ากระดาษแล้ว ออก4 1 4ต่อจาก1 4นั่นเพื่อนนะ <coughs> ต่อจาก1 4ไปเลยข้ามไปเลย ออก14แล้วไปออก8 8 5ออก8 5มา10ได้นั้นเพื่อนนะมา10ได้ นี่ตำแหน่งที่เราหาได้ แต่ทีนี้ ผลออก หน่วยล่างเลข8ไม่มา มา10ได้หน่วยไม่เคยมา3ปี3ปีอยู่นี่3ปี3ปี18งวดเลยยังไงนี่ มา3ปีอยู่ข้างล่างนี่ นี่4ปี นี่ผมกากบาทไว้ที่นี่เพื่อนนี่เลข7กับเลข4 7กับ4ดับหน่วยล่างนั้นเพื่อนนะ7กับ4ดับหน่วยล่าง4ปี4ปีกับ4ปีเต็ม4ปีเต็ม4ปีกับ1เดือนงวดนี้เป็น1เดือนเต็ม4ปีกับ1เดือน ปีหนึ่งก็24 24 48 48 บวก2เข้าไปอีกทีหนึ่งเพื่อน4 ปีเป็นกี่งวด ไม่เคยมาดับจริงๆเพื่อนดับไม่มา ถ้างวดหน้ามาก็เดี๋ยวว่ากัน ว่าสูตรเป็นสูตร แล้วยกออกกันเพื่อน7 กับ 4ดับหน่วยล่างนั้นเพื่อนนะดับหน่วยล่างมา10ได้แต่ไปหน่วยไม่ได้ ยกออก ยกออกยกออกเอาหน่วยล่างมาให้เพื่อนดู อธิบายกัน เพื่อนดูหน่วยล่างนะ ดูหน่วยล่าง ไม่ได้วงไปหลายงวดแล้วนี่ตั้งแต่นี้มาไม่ได้วงมา ไม่ได้วงตั้งแต่งวดนี้ก็ไม่ได้วงออกมา2ตัวไม่ได้วง มา2ตัว4มา หลังจากที่ว่างวดนี้ไม่ออกผมไม่ได้ถ่ายเพื่อนไปงวดหรือ2งวด เพราะว่าผมมาเติมเพราะมันไม่เข้าผมไม่เติมให้มันเข้า เติมแล้วมันก็เข้า มา2ตัว มาตัวเพิ่ม หลังจากนั้นมา4ตัวนี้มาอีกมา2ตัว หลังจากนั้นมาอีก6กับ3มา2ตัว งวดนี้เพื่อนว่าจะตัวไหนจะมา2ตัวตัดตัวนี้ออกไปเพื่อนเนี่ยถ้าชอบเอาไปใส่10แต่เอาไปใส่หน่วยไม่ได้แต่อยู่นี่ผมว่า มา2ตัว คลิปหน้าเพื่อนคอยดูว่าผมจับ2ตัวบนนั้นเพื่อนเอา2ตัวล่างนั้นเพื่อนนะ2ตัวล่างผมเกิดความมั่นใจว่า ผมน่าจะให้ไปชุดเดียว เด่นๆชุดเดียวนั้นเพื่อนนะ แล้วก็ค่อยจับ ไปอีกจัก 4-5 ตัวกัน ลื่น งวดนี้ผมมั่นใจว่าเลขล่างเราต้องเข้างวดนี้เพื่อน เลขล่างต้องเข้างวดนี้ ผมดูสูตรยาวๆ เด่นบน สูตรอมตะบนล่างยาวๆมา ประกอบใส่ตรงนี้อีกทีนึงว่างวดนี้ เขาไม่มีเลขบนเมื่อไม่มาเลขบนเขาต้องไปเลขล่าง มาประกอบกับหลัก10ล่างเราอีกทีนึงบวกกับหน่วยล่างเราอีกทีนึง หน่วยล่างอีกสูตรหนึ่ง ผมก็คิดว่าน่าจะนี่ ถ้าก็ว่าคลิปนี้เพื่อนเอาไปหน่วยล่างยาวๆเรานี่ไปก่อนนะเพื่อนนะ หน่วยล่างกับดับหน่วยล่าง ยาวๆเราไป ดับ7กับดับ4นะเพื่อนนะดับ7กับดับ4นะ ดับ7กับดับ4ผมยังไม่บอกสูตรหรอกเพื่อนถ้าบอกสูตรก็เดี๋ยวก็ไม่ติดตามกัน คนที่อยากได้สูตรกันเยอะแยะเลยคนที่มีอายุเยอะๆก็เอาไปเขียนสูตรกันได้ ติดตามกันเพื่อนๆมันไม่เสียหายมากหรอกติดตามกันไป คอยดูกันไป ผมเขียนสูตรแล้วค่อยมาให้เพื่อนดูผมให้เอาแต่ตัวเลขมาให้เพื่อนไป สูตรเดินดีๆเขาก็ เอาไว้ทำมาหากินแล้วเพื่อน เท่ากับว่าหน่วยล่างนั้นเพื่อนนะ ตัวไหนเอาไปใส่หน่วย เอาไปใส่หน่วยเพื่อนตัวไหนเอาไปใส่หน่วยก็เอาไปใส่ สำหรับหน่วยงวดนี้ก็น่าจะเป็นเลขคู่ หลักสิบก็น่าจะเป็นเลขคี่งวดนี้ก็ผมก็น่าจะลงตัวหางเดียว หางเดียว น่าจะเป็นหางเดียวเด่นๆหางอื่นก็จับประกอบกันไป ท้ายสุดท้ายก็ เพื่อนคนไหนที่ว่าอยากจะหารายได้นั้นเพื่อนนะที่อยากจะหารายได้ที่ผมเคยบอกเพื่อนไปผมลืมบอกคลิปที่ผ่านมาก็ลืมบอก ถ้าคนไหนอยากมีรายได้ อยากมีรายได้ที่ว่า เล่นโทรศัพท์ เราอยากมีรายได้ ในโทรศัพท์ของเรานั้นเพื่อนนะ คนไหนอยากมีรายได้อย่างของผมผมมีแล้วนี่ แอปตัวนี้เพื่อนนี่แอปตัวอยู่หน้า นี่ตรงนี้ แอปตัวนี้เป็นแอป ที่ว่ามีรายได้เพื่อนไม่ผิดกฎหมายเป็นของคนไทยนั้นเพื่อนนะ เป็นของคนไทย และที่นี่เพื่อนก็ คอมเมนต์มาขอผมแล้วที่นี่ผมจะส่งให้เพื่อนก็ไปกรอกสมัครตามนั้น พอกรอกสมัครตามนั้นเสร็จแล้วที่นี่ก็เพื่อนก็ทำตามเขากรอกเข้าไปให้มันเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ช่วงนี้เขามี ของมูลค่าประมาณ500 บาทนั้นเพื่อนนะคนไหนอยากได้ คนไหนอยากได้อยากมีรายได้ ได้เยอะด้วยล่ะเยอะกว่าที่เราไม่เคยเห็นเพื่อนผมเกิดมาอายุ50 กว่าปีเพิ่งจะมาเจอ แอปตัวนี้แหละที่มีรายได้ให้พวกเรา คนไหนอยากได้มีรายได้นั้นเพื่อนนะไม่ผิดกฎหมายถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนั้นเพื่อนนะเสียภาษีทุกอย่าง ของเราเอาไปโหลดแล้วก็กรอก ไปตามที่ว่าเขาแนะนำนะเพื่อนนี่อย่างผมขึ้นมานี่ผมกดขึ้นมามันเป็นลักษณะนี้นี่ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นไป มันเห็น นี่เพื่อนนี่ มีรายได้เพื่อนนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยวเปิดให้ดูเสร็จแล้ว เดี๋ยวรอเขาโหลดแป๊บนึง มีรายได้นะเพื่อนนะไม่ใช่ไม่มีรายได้นะผม ไม่ใช่ว่าผมจะเอา มาหารายได้ มาหลอกเพื่อนนะเพื่อนนะ แล้ว อย่างนี้นี่เพื่อนนี่ ถ้าคนไหนอยากได้ คนไหนอยากได้ก็แคปเอาก็ได้เนี่ยเพื่อนเอาแคปเอาก็ เอาไป กดเอาเลยเพื่อนแล้วก็จะมีรหัส เพื่อนก็กรอกรหัสนี้เข้าไปกรอกรหัสตรงเนี้ยกรอกรหัสตัวนี้เข้าไปเนี่ยเพื่อนเนี่ยภาษาอังกฤษ2ตัวแล้วก็7898กรอกเข้าไปใส่ตรงนั้นก็ มันจะมีข้อมูลเขาใส่เข้าไปใส่เข้าไปเพื่อนก็กรอกข้อมูลไปให้เต็ม เสร็จแล้ว เพื่อนพอเพื่อนเขาเป็นสมา เขาไปเป็นสมาชิกเสร็จแล้วเพื่อนก็จะได้ มีรายได้เกิดขึ้นมา ถ้ามีคนไป ซื้อของไป ช็อปของเขาเราก็จะมีรายได้เกิดขึ้นนั่นเพื่อนคือผมมาเป็นคนแนะนำ ให้เพื่อน โหลดเอาแอปตัวเนี้ยแอป <coughs> ตัวนี้มันเป็นแอปที่ว่า โปรโมทของที่ว่า สินค้ามันมีประโยชน์ตรงที่ว่า ร่างกายเราอายุมากแล้วเราต้องเสริมด้วยพวกยาพวกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนนะคนไหนไปซื้อยาอย่างเงี้ยแล้วก็มีสิทธิ์ได้นี่ผมก็เข้าไปในกลุ่มนี้ก็ได้โหลดตัวนี้เข้ามาเป็นสมาชิกเพื่อนๆอยากเป็นสมาชิกร่วมกันกับผมก็ทำเอานั้นเพื่อนนะ ข้อมูลมาแล้วผมส่งลิงก์ให้เพื่อนผมส่งไปทางไลน์ทางนี่เพื่อนก็ไปโหลดเอาเพื่อนก็แคปเอาตรงนี้ก็ได้ถ้าคนไหนทำเป็น นะเพื่อนนะ คนไหนทำเป็นวัยรุ่นเขาจะทำเป็นอยู่ แต่ผมก็ยังทำไม่เป็นถ้าทำอย่างนี้ถ้าโหลดไปโหลดเอาตามอันนั้นก็ได้อยู่ เนี่ยเราสมัยก่อนช่วงที่ผ่านมาที่ว่าเรา เป็นโควิดกันก็ สแกนตัวนี้แหละเพื่อนเนี่ยให้สแกนกันมันก็เข้าไปแล้วแล้วทีนี้ก็กดไปตามข้อมูลของเขา เราก็ได้เพื่อนคุณไหนอยากได้นะเพื่อนนะอย่าเอาตรงนี้ก็ได้ เอาตรงนี้เพื่อนเขาจะได้ เป็นสมาชิกเลยพอเป็นสมาชิกแล้วนี่ก็ จิงกังมาหาผมผมจะส่งเข้าห้องเรียนเพื่อนๆก็ไปเรียนเอาผมก็มีหน้าที่แนะนำได้แค่นี้ผมสอนไม่ได้ว่าผมก็เพิ่งจะเข้าทำไม่ ตามที่ผมดูตำแหน่งพวกเขาทำคนเก่าเขาทำกันได้นี่เขาได้เดือนหนึ่งได้เป็นแสนเลยนะเพื่อนนะรายได้เป็นแสนเลยนะ รายได้เป็นแสน ต่อคน ผัวเมียทำด้วยกันวัยรุ่นเขาเป็นวัยรุ่นเขาเก่งเขาสับนี่เขาเก่งเขาทำกันเดือนหนึ่งเป็น200,000เขาทำกันปีหนึ่งเขาได้เป็น2 ล้าน เป็น10 กว่าล้านไม่ใช่2 ล้านเพื่อนๆเป็น10 กว่าล้านเขาได้กันสองคนผัวเมีย ผมเห็นในเขาอันนี้ท่านเพื่อนอยากถ้าผมไม่เปิดคลิปให้เพื่อนดูมันจะยาว ผมอธิบายให้แค่นี้คนไหนอยากได้นะเพื่อนนะ ถ้านี่ก่อนเพื่อนก็ศึกษาดู ผมไม่ใช่ว่าเป็นคนโกหกนั้นเพื่อนนะตั้งแต่สูตรหวยถ้าว่าเข้าก็เข้าถ้าไม่เข้าก็ผมบอกว่าไม่เข้า ผมเป็นคนอย่างนั้น ถ้ามั่นใจกันถ้านี่กันก็อยากมีรายได้นั้นเพื่อนนะเราอายุมากแล้วเราอยาก หารายได้บั้นปลายชีวิตของเรา โหลดตัวนี้ขึ้นไปเพื่อนโหลดขึ้นไปแล้วก็ไปแนะนำเพื่อนเข้ามา เป็นสมาชิกด้วยกันเราก็จะ มีรายได้เกิดขึ้นมาต่อ มีคนไป ซื้อของชอบของเราจะได้ จำนวนชิ้นชิ้นละประมาณ300 บาทต่อละ ตำแหน่งขึ้นไปเพื่อนประมาณ300 บาท600 บาทแล้วแต่อยู่ตำแหน่งไหนคนเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนก็จะได้ สูงต่ำต่างขึ้นไป นี่คือเราไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะเพื่อนนะ แค่ทำงานแค่ปลายนิ้วเอาปลายนิ้วส่ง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 ให้กันก็มันก็ได้แล้วรายได้ เนี่ยผมทำสูตรหวยเสร็จแล้วก็เอาตัวนี้ขึ้นมาเสริมนี่ก็ผมก็ว่า มันก็ดีขึ้นนะเพื่อนถ้าเกิดว่าคนไหนมาโหลดเอาไปมันก็มีรายได้ทุกคนได้ทุกคน ไม่มีคนไหนจะไปเข้ารัดกลุ่มได้เพื่อนไม่มีทางที่จะไปเข้ารัดกลุ่มในคนเดียวไม่ผ่านใครไม่มี ในกลุ่มนี้ ถ้าผมไม่ส่งให้ดูเพื่อนๆก็ไม่เห็น ถ้าผมไม่ส่งให้เพื่อนดูเพื่อนๆไม่เห็นในกลุ่มของเขามันเป็นกลุ่มของเขาเป็นกลุ่มลับที่ว่าคนจะไปเข้าโดยตรงเลยไม่ได้ต้องผ่านคนเก่าไป แล้วตัวเองจะไปต่อไปตัวเองก็เป็นคนเก่าไปอีกแล้วก็คนใหม่ก็ขึ้นมาเรื่อยๆต่อตายกันไปอย่างนี้อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อนนะ อ่ะ ถ้ากับว่าหน่วยล่างของเรา หน่วยล่างของเรา ตัด7ตัด7ตัด4ออกไปนั้นเพื่อนนะ ตัด7ตัด4ออกไปอันนี้ก็เพื่อนเอาไปใส่หน่วยล่างว่ามันเข้ายาวมา ใกล้จะได้100งวดแล้วเพื่อนเนี่ยขาดแค่8งวดขาดด้วย7งวด8งวด100งวด จะครบ100งวดนี่คือจำนวนงวด ผมนับลงมาแล้ว นี่ผมมาจดตรงต้นบันปลายนี้ อ่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมมาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับสวัสดีครับ